5 วิธีการวางแผนการเงินฉบับคนรุ่นใหม่ มีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ ข้อ 1 คำนวณค่าใช้จ่ายเมื่อจำเป็นยามเกษียณนะคะ ข้อ 2 อย่าก่อหนี้ถ้าไม่จำเป็น เช่น การซื้อรถนะคะ โดยที่คันเก่าเนี่ยยังใช้ได้อยู่ หรือว่าการซื้อของฟุ่มเฟือยนะคะ ซื้อพวกแบรนด์เนมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้อ 3 เริ่มเก็บออมตั้งแต่วันนี้นะคะ ถ้าเราเก็บตั้งแต่อายุยังน้อยเนี่ย เราก็เก็บในจำนวนเงินที่ไม่ได้มากอะไรนะคะ อาจจะ 5-10% ของรายได้ของเรา แล้วก็เรายังมีระยะเวลาในการเก็บที่ยาวนานกว่าด้วย และสิ่งที่สำคัญในการเก็บเงินนะคะ ก็คือการมีวินัยนะคะ แล้วก็มีความสม่ำเสมอในการเก็บเงินค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ คือการลงทุนเพื่อให้มีเงินออมที่งอกเงยนะคะ ปกติอะค่ะ การเก็บเงินในออมทรัพย์อะค่ะ ก็มีผลตอบแทนที่คิดว่าไม่น่าดึงดูดเท่าไหร่ถูกไหมคะ หากเราอะค่ะมีการศึกษานะคะในเรื่องของการลงทุนเพิ่มขึ้นนะคะ อาจจะเปลี่ยนในแหล่งการเก็บเงินนะคะ ไปลงทุนในส่วนของกองทุนหรือหุ้นนะคะ เราก็สามารถที่จะมีเงินเก็บที่งอกเงยมากขึ้นได้นะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ 5 คือการเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายนะคะ การเพิ่มรายได้ก็คือเราอาจจะไปหา second job ทำนะคะ แล้วก็การลดรายจ่ายเนี่ยก็คือการเก็บก่อนใช้ค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ 5 วิธีนี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะเก็บเงินให้ได้เพิ่มขึ้นแล้วค่ะ